ยางเพลากลางนะคะ ตัวนี้เป็นยางเพลากลางของ Ford Ranger นะคะ ยางเพลากลางพร้อมลูกปืน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในนี้จะเป็นลูกปืนนะคะ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดดูนะคะแป๊บนึง ขายึดนะคะ วัดเอาชัวร์ๆก่อนนะคะ ประมาณ38 มิลนะคะ โดยประมาณนะคะ ตรงลูกปืนนะคะ ด้านในนี่เป็นลูกปืน เราวัดที่ประมาณว่ารูในนะคะ น่าจะประมาณ 38 ได้นะคะ เพราะว่าเวอร์เนียเราเข้าไปไม่ถึงนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็รูตรงนี้นะคะ รูในนี้ตรงนี้วัดได้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 43 มิลนะคะ 44 แล้วก็ตรงนี้นะคะ จุดนี้อยู่ที่ 66 มิลนะคะ เดี๋ยวเรามา ความหนาของยางเพลากลาง 45 มิลนะคะ จุดนี้ แล้วก็ความหนาทั้งหมด อยู่ที่ 61 มิลนะคะ หน้ากว้าง ความกว้างนะคะ วัดประมาณนี้นะ เวยเนี่ยจะประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ 115 มิล เป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ จากนั้นเราจะมาวัดประมาณว่าจุดกึ่งกลางของรูนะคะ จุดกึ่งกลางนี้ ประมาณอยู่ที่ 16.3 เซนติเมตรนะคะ ประมาณ 16.3 เซนติเมตร แล้วก็ถ้าเป็นจุดนี้นะคะ 21 เซนค่ะ ความยาวนะคะ